น้ำใสไหมลูก น้ำใสมากเลยเนาะ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เจดีย์ที่อยู่กลางทะเลนะครับทุกคน หวานๆนะเฮ้ยปากดำปีเลย
จริงเหรอ
น้ำดำ
อร่อยเวอร์
ฮะ
อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ มากางเต็นท์กันที่แถวแถว คุ้นๆไหมครับทุกคน ตรงนี้อยู่บริเวณ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ น้ำทะเลใสมาก แล้วก็ทริปนี้ ไม่ได้เดินทางมาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆ มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ ก็มารถ มารถกระบะนะครับ เอารถกระบะมา มีแผนจะไปที่จังหวัดตราดด้วย แต่วันนี้มาแวะกางเต็นท์แถวๆเนินนางพญาก่อนนะครับ โหน้ำทะเลใสมากเลย ตกปลาตกหมึกตกอะไรได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป กางเต็นท์ก่อนตอนนี้ ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วแดด เริ่มจะร้อนแล้ว แดดเริ่มแรงนะครับ เดี๋ยวรีบกางเต็นท์กางทาร์ปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ป่ะ let's go ก็กางเต็นท์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อากาศวันนี้ก็ ค่อนข้าง ร้อนนะครับ แดดค่อนข้างแรงเลย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับทุกคน จุดกลางเต็นท์ตรงนี้เรียกว่า เนินนางพญา Camping นะครับ เพื่อนๆสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องจอง walk in ไม่ได้เลย ค่ากางเต็นท์คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ เล่นน้ำได้นะครับ มันเป็นโขดหินนะ เป็นโขดหินแต่ว่าเล่นน้ำได้ตรงเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ กางเต็นท์แบบติดริมทะเลเลย บรรยากาศดีช่วงเย็นๆ ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตรงนู้นที่เห็นตรงนู้นนะครับ บนนู้นก็คือจุด จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ขับรถขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยวขอนั่งพักหาน้ำเย็นๆกินก่อนนะครับ เต็นท์ก็อยู่ตรงนี้กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อนไหม
No.
ไม่ร้อนเหรอ ลมเย็นสบายไหม เย็น ชอบปะ
ชอบ
ชอบ เมื่อกี้เอ่อออกไปซื้อของที่โลตัสเอ็กเพรสนะครับ ขับออกไปอยู่เส้นถนนสุขุมวิทถนนใหญ่นู่น ขับไปไม่ไกลเท่าไหร่ อะไรเนี่ย ซื้ออะไรมาอีก อ่ะ ขับออกไปประมาณสักยี่สิบกว่านาทีเนาะ
กินยาก่อนนะ
ประมาณยี่สิบกิโลนะครับ ขับไปเรื่อยๆก็แป๊บเดียวนะครับ จะมีโลตัสเอ็กเพรสอยู่ บรรยากาศลานก็ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ก็มีหลายเต็นท์หน่อย มีเพื่อนๆสายแคมปิ้งมากางเต็นท์ มีคนตกปลาอยู่แถวๆนู้นนะครับ ตกปลาตกหมึก น้ำกำลังลงนะครับ ช่วงประมาณบ่ายสองละ ไม่รู้ว่าตอนเย็นนี้ ช่วงเย็นน้ำจะลงหรือขึ้นไม่แน่ใจนะครับ ที่นี่อากาศเป็นยังไงบ้างครับ อากาศดี อากาศดีใช่ปะลมลมเย็นสบายไหมครับ ลมเย็นสบายนะครับ ชอบไหมชอบที่นี่ป่ะชอบ ชอบไหมเราชอบชอบมึงเลียทำไมเปื้อนหมด เนี่ยสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ วันหลังมาอีกไหมมาอีกไหมมามาอีกมาอีกนะครับ ชอบนะ กินน้ำก่อนลูกกินน้ำกินน้ำ
แปลงร่างได้
น้ำ โอเคครับ จุดตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับทุกคน ห้องน้ำก็อยู่ในระดับ ผมให้สามดาวครึ่งถึงสี่ดาวนะครับ ก็โอเคอยู่ ถ้าไม่ได้มากางเต็นท์ก็ห้องน้ำห้าบาท นะครับ แต่ถ้ากางเต็นท์ก็ เข้าฟรีนะครับ
ไม่
ถ้ากางเต็นท์ก็เข้าฟรี
คือเต็นท์เต็นท์เสีย
ไม่เสีย
เสียศูนย์บาท
เสียศูนย์บาท
ดิ
เดี๋ยวจะเดินไปดูเอ่อไปดูอะไร เจดี
เจดีลอยน้ำ
เจดีกลางน้ำ
อ้าว
เดี๋ยวพาไปดูเจดีกลางน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินเล่นนะครับ ไปดูเจดีกลางน้ำแล้วก็ เดี๋ยวผมต้องออกไป หาอะไรกินนะครับ เดี๋ยว แถวๆเนี้ย จะมีร้านอาหารอยู่ หลายร้านนะครับ เป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมกับข้าวไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมานะครับ เพราะว่า ต้องเดินทางอีก หลายที่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างไกลด้วย ก็เลยกลัวจะเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวซื้อ กินเอาดีกว่า ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแถวนี้มี ร้านอาหารตรงไหนที่ อาหารอร่อย ราคาย่อมเยานะครับทุกคน เดี๋ยวเดินไปเจดีกลางน้ำก่อนนะครับ ปุกปุยมานี่แล้วปะ เราเดินไปดูเจดีกลางน้ำกันไปไหนอะ เดี๋ยวเดินไปดูเจดีกลางน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป หาข้าวกินนะ ปะ ปั่นไป จากจุดตรงนี้นะครับทุกคนเดินไป เจดีกลางน้ำก็ประมาณสักสองร้อยเมตรได้นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู ห่างจากจุดกลางเต็นท์แค่นิดเดียว ใครมีจักรยานมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็ เอาใส่รถมาปั่นเล่นได้นะครับแบบบรรยากาศแบบชิลๆมากเลย เหนื่อยปะ ไม่เหนื่อยเหรอ
No.
เอาจักรยานไปจอดไว้นี่จอดไปตรงโมข้างโมไซค์นี่ก็ได้ลูก นี่นะครับทุกคน เจดีย์บ้านหัวแหลมนะครับ ประมาณสองร้อยปีนะตามที่ป้ายบอกเก่าแก่มาก
อันนั้นห้องน้
ลองเดิน เดินออกไปดูกันนะครับทุกคนเอาผิดทาง ก็คือต้องบอกว่า ต้องบอกว่าค่อนข้างแบบ อัน อัน unseen เขาเรียกว่า unseen เจดีย์ที่อยู่กลางทะเลนะครับทุกคน เออแบบดีอ่ะเขาท่าเจ๋งอ่ะ แล้วบรรยากาศคือแบบโอ้โหดีมากเลยอ่ะ ช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งละ สะพานไม้นะครับเดิน ออกไปกลางทะเลนะครับโหน้ำใสปิ้งเลย น้ำใสมากๆเลยนะครับทุกคน ตรงนี้ห่างจากจุดที่กางเต็นท์ไม่ไกลนะครับเดินมาแค่ห้านาทีก็ถึงแล้วประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เดินแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับทุกคนดีมากๆเลย แล้วอากาศช่วงใกล้ปีใหม่ก็ไม่ร้อนนะครับ คือเย็นเย็นแบบเย็นสบายหน่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแม้จะมีแดดแต่ก็ไม่ค่อยร้อน ตรงนี้ก็จะมีบทสวดมนต์บูชาเจดีย์นะครับที่อยู่กลางทะเลนะครับ วันนี้วันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ แต่คลิปนี้ที่ลงก็น่าจะ on air หลังปีใหม่มาแล้วนะครับก็ ถือโอกาสนี้นะครับทุกคนขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขนะครับความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะครับตลอดปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ จากจุด เจดีย์กลางน้ำนะครับทุกคนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงจุด อาจจะไกลนิดนึงนะครับ ซึ่งเราก็ เดินต่อไปไม่ถึงนะครับเดินมาได้จนสุดสะพานไม้นะครับตรงนี้ ส่วนเจดีย์ก็จะอยู่ บริเวณประมาณ ช่วงกลางทะเลตรงนู้นก่อนถึงภูเขาที่เพื่อนเห็น ที่เพื่อนๆเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ แต่ว่าเดินไปต่อไม่ได้ละ สวยมากนะครับ ยังไงก็ถือโอกาสนี้นะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Jo Jo Go Camp ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจากจุดตรงนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปต่อที่ ร้านอาหาร ที่อยู่บริเวณแถวๆที่ผมกางเต็นท์แล้วกันนะครับ เพราะว่า วันนี้ไม่ได้เตรียมกับข้าวมานะครับก็มาหาซื้อเอาแถวๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองดูว่า แถวๆนี้มีร้านอาหารตรงไหนที่น่าสนใจบ้าง
มันไม่ มันไม่ชัด
นี่หนูอ่านประวัติยังเนี่ยประวัติสะพานไม้ไหว้เจดีย์กลางน้ำเนี่ย
มันไม่เห็นครบ มันไม่เห็นครบอะ
เดี๋ยวเราไป หาข้าวกินกันเนาะตอนเย็นละ หิวข้าวยัง
หิวแล้วค่ะ
ยัง
หิวข้าวยัง
ยัง
พ่อหิวข้าวแล้วอ่ะ
เนี่ยปูนะปูนะปูจืดที่เราไปทำส้มตำ
เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวลองเดินดูว่าแถวๆนี้มี ร้านอาหารตรงไหนบ้างที่ น่ากินบ้างนะครับ จริงๆก็มีหลายร้านแหละเดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะครับ ไป let's go ปลูกกันนี้ดิ มีร้านค้านะครับก็ แถวๆนี้จะหาซื้อเครื่องดื่มหาซื้อ ขนมแอลกอฮอล์ก็มีขายนะครับไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์ ร้านอาหารก็ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวลอง ดูไปเรื่อยๆนะครับมีหลายร้านที่อยู่ติดริมทะเลนะแต่พอดีว่าลุงที่ ดูแลลานกางเต็นท์นะแกก็แนะนำมาอยู่ร้านหนึ่ง เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับ
ไปล้อหลุด แต่ยัง
แม่งเอ้ย ซอยถนนก็อยู่ติดเรียบริมริมทะเลนะครับ ร้านอาหารก็จะอยู่แบบ ติดแนวริมทะเลนี่แหละรถมานะหนูรถมา รถมา เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู อาหารที่ ชื่อว่าครัวแม่แดงซีฟู้ดนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เดินมา จากจุดกลางเต็นท์ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตร เดินเรื่อยๆ เลาะริมทะเลมานะครับชิลๆสบายๆไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า มีอะไรให้เรา กินบ้าง สวัสดีครับ ขอดูเมนูหน่อยครับพี่
เพิ่งเอาไปลงด้วย นั่น
จ้ะ
อ๋อเดินมาจากไอ้ลานกลางเต็นท์เหรอ
เดินมาจากลานกางเต็นท์ใช่ครับป้า
น้ำหมึกดำๆอ่ะน้ำหมึกอ่ะ
อร่อยใช่ไหมครับป้า
อร่อย
เอาเอาเอาหมึกไข่ต้มน้ำดำ แล้วมีอะไรอีกครับป้า
เอากุ้งซอสมะขามไหม
กุ้งซอสมะขาม เอาปะกุ้งซอสมะขาม เอาหนึ่งกุ้งซอสมะขาม เมนูแซ่บๆมีไหมครับป้า
ยำทะเลไหม
ยำรวมมิตรทะเลเหรอครับป้ารวมมิตรทะเลปะ รวมมิตรทะเลหนึ่งจ้ะ
ยำรวมมิตรไหม
ครับอุ้ย แกนกินอะไรหนูอะ
เอาเป็นพวกข้าวผัด
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็สั่งกับข้าวเรียบร้อยที่ร้าน ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านแม่แดง
ครัวแม่แดงซีฟู้ด เดี๋ยวเรา รอกับข้าวกันนะครับเดี๋ยวก็แล้วก็เดี๋ยวเอากลับไปกินที่ ลานกลางเต็นท์ ได้มาแล้วนะครับทุกคนอาหารมื้อเย็น มีอะไรนะหมึกน้ำดำ กุ้งซอสมะขาม แล้วก็ปูแกะนะครับปูแกะแบบเนื้อล้วนๆนะ แล้วก็ยำยำอะไรนะ ยำรวมมิตรทะเลนะครับแล้วก็ข้าวเปล่าสามสิบบาท ร้านแม่แดงซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวลองไปทานดูว่าอร่อยไหมว้าวไหม ร้องไอ้ยะอะไรใช่ปะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
แกน
แกเนยรถมาแล้วลูก แม่ดูตรงนู้นแดดส่องภูเขาเขียวเลย
โอ้สวยว่ะ
เดินจากจุดกลางเต็นท์มาประมาณสักสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับไม่ไกลหรอก แป๊บเดียวเดินเล่นๆนะครับมันก็จะเลาะ ริมทะเลมาแบบชิลๆเลยเดินแบบสบายๆ เดี๋ยวกลับไปที่ลานกลางเต็นท์กันครับทุกคน กลับมาที่ลานกลางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ กับข้าวก็มีอันนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเรียกว่าอะไรหนู หมึกน้ำดำ นี่น้ำดำปีเลย
มีหมึกไหม
แล้วก็อันนี้มีเอ่อ ยำ ยำรวมมิตรทะเลนะครับยำทะเลลูก
ยำปลาหมึก
อ่ะ ยำทะเลแล้วก็นี่ เมนูเด็ดวันนี้นะครับ ปูแกะเนื้อโอ้โหล้วนๆเลยดูดิ เนื้อปูแบบ
จานปะ
ล้วนๆเลย
มาก
น่ากินมากนะครับแล้วก็มี กุ้งซอสมะขามเอาเลยหนูหนูกินก่อนเลยลูกนี่กุ้งซอสมะขามนะครับ
ไม่ได้เทใส่
น่าทานมากอันนี้ปูแกะนะครับเนื้อล้วนๆกล่องนี้ก็ ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ไม่ต้องมาลำบากแกะให้เสียเวลานะครับแกะมาให้เรียบร้อยเนื้อปูเต็มกล่องแน่นเอียด อ่า กินข้าวกันครับทุกคนช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ห้าโมงครึ่งนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีมาก แกะได้ปะข้าวอ่ะ แกะดีๆค่ะ หืม
ปลาหมึก
กินดิใส่ข้าวเลย
ถูกอ่ะ
นี่แล้วหนูลองชิมน้ำดิลองชิมน้ำแตะๆดูมันเป็นรสชาติยังไง น้ำดำ หวานหวานปะ หวานหวาน
เหมือนน้ำซุปอะ
อร่อยไหนลองชิมดูอร่อยไหม งำ อร่อยไหมคะ หวานหวานเหรอเฮ้ยปากดำปีเลย
จริงเหรอ
ปากดำเลย น่าทานมากเลยอะหมึกน้ำดำน่ากินมาก
นี่ไงช้อนกับส้อม
กินไปลูก เป็นไงคะรสชาติปลาหมึกน้ำดำ
อร่อยเวอร์
ฮะ
อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์ <laughs> อร่อยเวอร์เลยเหรอ หวานหวานนะลูกโอ้โหน่ากินมากเลยดู ลองดูนะครับทุกคนเมนูแนะนำของทางร้านครัว แม่แดงซีฟู้ดเออครัวแม่แดงซีฟู้ด
ครูคุณหอย
ไม่ใช่กับคุณต่อย น่ากินมากเลย
น้ำไม่ลงไปเรื่อยๆนะ
ทานข้าวกันครับทุกคนช่วงเย็นๆ
เอาแฟดเอาแกนดิ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ บริเวณจุดชมวิวเนินนางพญานะครับเพื่อนๆมองเห็นไกลๆตรงนู้นก็สีเขียวๆวิบวับวิบวับก็จะเป็นเรือไดหมึกนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นก็ดีดีมากๆเลยลมพัด โกกเย็นสบายนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเพื่อนๆ พระอาทิตย์ก็ ลับขอบฟ้าลงไปแล้วนะครับเหลือเพียง แสงที่สอดส่องขึ้นมาเหนือจาก น้ำทะเล สวยมากเลย มีเรือไดหมึกเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับตอนกลางคืนน่าจะเห็นชัด ตอนนี้ก็ ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับทุกคน อุ๊ย ก็เดินมา ลงมาเดินเล่นตรงชายหาดนะครับ น้ำทะเลก็ ลงไปอยู่ข้างล่างนู้นแล้ว บรรยากาศตอนช่วงค่ำๆนะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับทุกคน โอเค เรือไดหมึกนะครับ ส่องแสงสีเขียว เหมือนแสงเหนือเลย สวยมากเลย อยู่ไกลๆนะครับ ไม่ไกลมากหรอก ออกไปจากฝั่งสักประมาณ ครึ่งกิโลได้นะ ห้าร้อยเมตร ถึงหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มี บางลำก็เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้น ใกล้ๆฝั่งก็มีนะครับเพื่อนๆ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศลาน กางเต็นท์นะครับ วันนี้ก็มี เกือบเกือบเกือบสิบเต็นท์หรือน่าจะสิบเต็นท์ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณสิบเต็นท์แล้วกัน ช่วงค่ำแล้วนะครับทุกคน น้ำทะเลลงไป ลงไปเยอะมากเลย ตอนนี้กลายเป็น เห็นแต่หินนะครับ น้ำทะเลลงไป ต่ำถึงตรงนู้นนู่นนู่นเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยว ผมจะไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะมาพักผ่อนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวช่วงเช้าๆผมจะมาถ่าย บรรยากาศให้เพื่อนๆชมกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ตัวแสบผมก็ สลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะ ตื่นมาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าๆให้นะครับเพื่อนๆ ส่วนคืนนี้ก็ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ Good night
Good morning.
Good morning ครับทุกคน ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ริม ริมหาด น้ำใสไหมลูก
ใส
น้ำใสมากเลยเนาะ น้ำใสปิ้งเลย นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู โอ้ น้ำใสมากเลย น้ำใสมากๆ
นี่ นี่
แต่ว่าทรายก็จะเป็นทรายแบบ เม็ดแบบ ไหนพ่อดูทรายดิ เอาทรายให้กล้องดูสิคะ เนี่ยจะเป็นทรายแบบหยาบๆนะครับไม่ได้ทรายละเอียดนะแต่ว่า น้ำใส เอาแกนเดินมาเล่นตรงนี้ดิลูกเนี่ยตรงนี้เล่นได้ไม่ลึกเดินลงไปได้
จริงเหรอ
ไม่ลึก เอาเสื้อชูชีพมาใส่ก็ได้ เมื่อคืนนี้ก็ ลมแรงมากๆนะครับช่วงน้ำทะเลขึ้นลง น้ำ น้ำขึ้นลงนะครับช่วงประมาณตีสี่โอ้โหลมแรงมากๆต้องตื่นมา ดึงเชือกทาร์ปนะครับให้ตึง แล้วก็ต้องลดเสาทาร์ปลงไปหน่อยหนึ่ง ไม่ให้มันรับลมเยอะนะครับ ลมแรงมากๆ ค่ากางเต็นท์ก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ของออร์แกนเก้าขวบ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตกปลาได้ตกปลาหมึกได้ ผมเห็นมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวตกปลาหมึกได้ด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ ตรงที่กลางจะเป็น ตรงลานจะเป็นหินนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาใช้ ค้อนหัวเหล็กนะครับ แบบดีๆหน่อยไม่งั้นตอกไม่ลงนะครับแล้วก็สมอต้องสมอยาวนิดนึง ทางนู้นก็จะเป็น ทางขึ้นไปเนินนางพญานะครับ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณ เนินนางพญา Camping นะครับ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับ ไม่ร้อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็มีแผนเดินทางไปที่จังหวัดตราดต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ทุกคน บริเวณห้องน้ำเนาะห้องน้ำก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ ก็สำหรับคนมากางเต็นท์ก็เข้าฟรีนะครับ ใครไม่ได้มากางเต็นท์ก็เสีย ห้าบาทนะครับ ส่วน อี พี ต่อไปผมจะเดินทางไปกางเต็นท์ที่ไหน โปรดติดตามนะครับทุกคนแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆ เจอกันครับ Let's go.